กราบสวัสดีครับเพื่อนๆผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมมีเหรียญ10นะครับผมว่านะเพื่อนๆใช้อยู่แล้วนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ แต่เหรียญตัวนี้นะครับจากหน้าเหรียญ10 บาทเนี่ยผมประกาศรับซื้อที่ 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนได้เห็นนะครับเหรียญตัวนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญตัวนี้นะครับจะเป็นโลหะ2สีนะครับสีทองกับสีเงินนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่แล้วเรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณแบบนี้นะครับเขียนคำว่าประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2541 นั่นเองนะครับ ชนิด 10 บาทนะครับเหรียญตัวนี้ที่ผมประกาศรับซื้อ 1,000 บาทก็เพราะว่าจำนวนปีนี้2541อ่ะ เขาผลิตน้อยนะครับคือตัวติดอันดับ3นะครับเพื่อนๆนี่สภาพสวยงามรับไปเลยครับ 1,000 บาทรับจำนวนไม่อั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตำรากันนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นตำราไหมครับ ปี 2531เนี่ยเป็นตัวติดอันดับ2นะครับ ชนิด10 บาทนะครับจำนวนสร้างเนี่ยไม่เยอะนะครับ 60,000 กว่าเหรียญนะครับ ถ้าเป็นปี 31 นะครับใหม่ๆแบบนี้นะครับรับซื้อที่ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ แต่เป็นตัวไฮไลท์เนี่ยครับคือตัวปี 2533 นะครับโลหะ2สีสร้างแค่100เหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปี 33 นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแค่ดูปีนะครับ33นะครับรับไปเลยนะครับ 5-7 แสนบาทนะครับนี่ซื้อจริงนะครับไม่นำมาโนนะครับ แต่นะครับคือปี 2541 ครับ จำนวนการผลิตนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่ 900,000 กว่าเหรียญนะครับ ตัวติดอันดับ 1 คือปี 33 ตัวติดอันดับ 2 คือปี 31 ตัวติดอันดับ 3 คือปี 41 นะครับเพื่อนๆนี่หน้าตาจะเหมือนกันนะครับนี่ผมจะซูมให้เพื่อนดูอีกทีนะครับ หน้าตาเขาจะเหมือนกันยกเว้นแค่ปีนะครับถ้าเพื่อนๆมีปี 31 ประกาศรับซื้อที่ 1,000 บาทเหมือนกัน ปี 41 ก็ซื้อที่ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นปี 2533 ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ 5-7 แสนบาทเลยทีเดียวนะครับนี่ผมจะให้เพื่อนๆดูอีกทีเนี่ยเพื่อนๆนะครับลองไปรื้อไปค้นนะครับปี 2541 นะครับสภาพสวยๆนะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับนี่หน้าตาสวยงามนะครับ ยังไงนะครับเพื่อนๆผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ